ເລີຍ. Oh my god. ແຊບບໍ່ ແຊບບໍ່? ສຸດຍອດເດ້.
ກິນຜັກບົ້ງ. ມາກິນຜັກອັນນີ້. ພຸ້ນ ໂອ້ ເລີຍຂຸດນະ.
ເອີ ມັນບັກຫຼາຍໆນະລູກ. ນີ້ໆໆ ເຫັນບັກຫຼາຍໆນີ້. ກິນນຳເດັດໆ.
ລູກໄດ້ແລ້ວ ລູກກິນຜັກກະລະ. ມັນຄືເປັນຫຍັງ? ເຮີ້ຍ ກິນຜັກກ່ອນ.
ມັນຊ່ວຍເນາະ ແບບ ຜັກ ເກັ່ງຈັງເລີຍ.
ແປັບໜຶ່ງ. ເຂົາກິນມັນຄັນຜັກບົ້ງນະ ຄັນປາກລູກຢ່າ ນັ່ງແບບນີ້ ເອົາ ກິນບໍ່ຄັນດີ ຄົນກໍນັ່ງແບບນີ້. ກິນອັນນີ້ກ່ອນ.
เอาบ่วงนะคุณ
บ่วง
ห้าปาด หมดสักหน่อย
บ่วงแม่ แม่ แม่
โดย
แม่ บาต้นคำแล้ว ตำหยังวะ ตำข้าวเจ้าเด้อ ให้มันเป็นยืดๆ หั่นน่ะ แม่
ตำข้าว
ให้มันนุ่มๆ หั่นน่ะแม่ คันมันนุ่มๆ แฮงแซ่บ
แซ่บกว่า
ทำใส่หยังเทื่อ เพราะว่ามันสิตำหมด 10 มื้อ
มันแซ่บ ตำข้าวเหนียว บ่แม่นตำข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวต้นว่าน่ะ
ข้าวเจ้าต้นว่า
ตำข้าวเหนียว
ก็ต้นบอกว่าตำข้าวเหนียว
ได้ยินหู
เดี๋ยวเอาอีนัดหูหนวก
โอ้ย
เออ แม่นแหละหูหนวกเนาะ ไอ้หูหนวกเนาะ
ลูกมันเว้าผิด ตัวลูกว่าตำข้าวเจ้า
เฮาก็ได้ยินเอาเนาะ เฮาเขาเจ้าเนาะ
อันนี้ข้าวเจ้า ข้าวเจ้า เร็วฟัง
ยกโป้เลย
แซ่บมาก
แซ่บมาก อันนั้นแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ ผัก